จังหวัดตรังนะคะ ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC นายสมภาสนินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC คณะที่ สี่ ลงพื้นที่ตรวจประเมินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกสสาขาตรัง และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองตรัง เพื่อติดตามการดำเนินงานตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญกับการให้บริการประชาชน ให้มีความสะดวกรวดเร็ว ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น
ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีนโยบายให้ทุกกระทรวงกรมจังหวัดและรัฐวิสาหกิจ จัดให้มีศูนย์ราชการสะดวก หรือ Government Easy Contact Center GECC ทำหน้าที่ให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มารับบริการนะครับ และสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน พร้อมนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ มีการปรับตัวทำงานตามแนวทางวิถีใหม่ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า และพัฒนานวัตกรรมในการทำงาน พร้อมทั้งมีการบริหารจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ช่วยประหยัดพลังงาน รวมทั้งมีการวิเคราะห์ความพึงพอใจผู้ใช้บริการ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่สะท้อนถึงคุณภาพการให้บริการของหน่วยงานครับ
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการเน้นย้ำนโยบายการทำงานของศูนย์ราชการสะดวก คือต้องมีความง่ายในการดำเนินการ ขั้นตอนที่ชัดเจนให้บริการที่รวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย และนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ มีคลังฐานข้อมูล Big Data รวมถึงมีช่องทางการให้บริการที่มีความหลากหลายค่ะ